ปัญหาลูกเล่นแรงๆเนี่ยนะคะ มักจะเจอในช่วง สามสี่ ขวบ ว่าเป็นวัยที่ลูกเริ่มจะเล่นกับคนอื่นถูกไหมเขายังไม่เคยเข้าสังคมมาก่อน ดังนั้นเนี่ยช่วง สามสี่ ปีเนี่ยเป็นช่วงที่แบบเขาฝึกการเล่นกับคนอื่น บางคนยังไม่รู้วิธีการเล่นกับเพื่อนที่ถูกต้องนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบ้านที่แบบไม่ได้มีพี่น้องเนี่ยเขาก็จะไม่เคยทดลองแรงนะ เออว่าเคยเล่นกับพ่อแม่แรงประมาณนี้ก็เล่นกับเพื่อนแรงอย่างนั้นนะคะ ซึ่งเพื่อนก็จะรับไม่ได้ถูกปะแต่ถ้าเกิดว่ามีพี่น้องเนี่ยปัญหาเหล่านี้ก็จะถูกปรามในครอบครัวมาแล้วบ้างนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำนะคะหนึ่งนะต้องสอนลูกว่า อันไหนเล่นแรงได้นะคะ กิจกรรมอันไหนที่แบบว่าเล่นแรงๆได้นะ พาไปขว้างบอลเตะบอลอะไรพวกนี้เล่นแรงๆได้ แต่ถ้าเล่นอันไหนที่ต้องใช้แรงพอประมาณนะ อย่างเช่น ถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยผลักเพื่อนแบบนี้แล้วเพื่อนร้องไห้นะคะนะก็ต้องบอกว่าเล่นกับเพื่อนเนี่ยเล่นประมาณนี้พอแล้ว จับเพื่อนแรงเดี๋ยวเพื่อนเจ็บนะคะเพื่อนไม่ชอบนะคะจับเพื่อนแรงเพื่อนเจ็บ นะบอกลูกอย่างนี้นะคะ คือวัยเนี้ยสามสี่ขวบเขายังแบบไม่สามารถเอาใจเขามาใส่ใจเราได้นะคะ บอกเหตุผลสั้นๆนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเรียนรู้เอง